สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ม สอง เล่มหนึ่งนะครับผม อยู่ในหน้าที่เอ่อสองร้อยหกสิบเก้า ครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่ง ขอไข่ครับ จงหาผลบวกกับผลลบครับของเอ่อเอกนามที่มันคล้ายกันครับ มันต้องคล้ายกันก่อนมันถึงจะบวกลบได้นะครับ เราเรียนมาจากคลิปที่แล้วแล้วว่ามันคล้ายกันจะบวกลบได้ มาดูข้อหนึ่งเลยครับ ข้อนี้เขาให้หาผลบวกกับผลลบครับ ผลบวกกับผลลบเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเอาสัมประสิทธิ์ครับข้างหน้ามาบวกลบกันครับก็จบเลย นะมาดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่ง ผลบวก ผลลบ เขียนแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขแค่สองตัวมันสามารถ มองได้เลย ผลบวกก็คือเอาสัมประสิทธิ์ครับเอาสี่มาบวกกับลบเก้าครับสี่บวกกับลบเก้า บวกจะลบเป็นลบครับ เนื้อหามหนึ่งเลย สี่ลบเก้าได้ลบห้าครับ ผลบวกได้ลบห้า x แล้วก็เขียนสัมปไอ อ่าเขาเรียกอ่าตัวแปรครับที่มันคล้ายกันก็คือ x ผลลบ ก็ต้องเอาสี่มาลบกับลบเก้า ลบจะลบเป็นบวกสี่บวกเก้าได้สิบสามครับผลลบได้ สิบสาม x นี่ก็หนึ่งก็จบ มันต้องใช้ความรู้เรื่องม หนึ่ง ครับการบวกลบจำนวนเต็มครับเข้ามาช่วย ไปดูต่อข้อสองครับ ข้อสอง แปดบวกสิบนะครับแปดบวกสิบก็ได้ สิบแปด y แปดลบสิบก็ได้ลบสอง y อ่านะแค่นี้เองก็จบแล้วนะครับ ง่ายไหมแต่มันเป็นการบวกลบที่เป็นจำนวนเต็มด้วยจำนวนเอ่อจำนวนเต็มด้วยไงครับมันก็มีโอกาสที่จะติดลบได้ นะต้องระวังไปดูต่อข้อสามครับ ข้อสาม หกบวกหก สิบสองจบเลยข้อสามตอบไม่ได้นะ ข้อสามตอบอะไรครับเดี๋ยวเอาหกบวกหกตอบเอา นี่ ข้อสิบสามตอบว่าเอกนามมันทำไมครับ เอกนามมันไม่คล้ายกันครับมันไม่สามารถบวกกันได้ครับผลบวกเราเขียนได้แค่นี้ครับ หก x บวก หก y ครับต้องเขียนติดไว้เลยครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเขียนติดไว้เลยเราจะเรียกตัวนี้ว่าพหุนามนั่นเอง นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ หก x ลบ หก y ถ้าเอกนามมันไม่คล้ายกันไม่สามารถบวกลบกันได้นะครับระวัง นะอันนี้เอกนามนะครับตัวนี้เอกนาม ไม่นะครับ ไม่คล้ายกันครับ เอกนามไม่คล้ายกันไม่สามารถบวกลบกันได้สามารถเขียนออกมาบวกแล้วก็มาลบติดได้กันเป็นแบบตัวนี้นะครับ ต่อไปสิบข้อสี่ครับ ข้อสี่ตบจบไม่ง่ายเลยข้อสี่นี่ ก็คือการบวกลบจำนวนเต็มนี่ลบสิบสองบวกสามสิบห้าตอบ ยี่สิบสาม ใช่ไหมผลลบลบกันครับลบสิบสองลบสามห้าตอบลบ สี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ โอเคนะไปดูต่อครับข้อห้า ข้อห้ายังคล้ายกันอยู่ครับทำได้ครับ สามบวกสองเป็น ห้า x กำลังสองครับ สามลบสองเหลือหนึ่ง x กำลังสอง เห็นไหมพอเหลือหนึ่ง x กำลังสองแบบเนี้ยทำไมถึงซูมหนึ่งตัวนี้อย่าเขียนครับ ถ้าเป็นหนึ่งเขาไม่เขียนกัน เขาจะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับผม ไปดูต่อข้อหกครับ ข้อหก ห้า วาย แซด เป็น ห้า วาย แซด เหมือนกันครับ เอามาบวกกันก็เป็นห้าบวกลบสองได้สามครับ วาย แซด ห้าลบลบสองก็เป็นเจ็ดครับ เจ็ด วาย แซด ถ้าใครแม่นเรื่องระบวกลบจำนวนเต็มอ่ะก็โอเคอ่ะจะเร็วมากเลยเรื่องนี้นะครับ ไปดูต่อข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเอกนามคล้ายกันไหมเอกนามไม่คล้ายกันครับการที่ตอบเอกนามที่มันไม่คล้ายกันมันก็ต้องเอาสองตัวนั้นเขียนติดกันแล้วก็บวกกันเลย เขียนในนี้เออ มันไม่คล้ายกันนะครับมันไม่สามารถบวกลบกันได้ ก็เขียนเป็นพืชไว้เลยนะครับเขียนแบบนี้ไว้เลยเนี่ย นะต่อไปข้อแปดครับ เราจะไปสนใจเสียงนกเสียงกาเยอะครับมาเร็วเราต่อดีกว่าครับข้อแปดของเรา นะข้อแปดบวกกันครับสองบวกสองได้สี่ครับ y กำลังห้าลบกันครับลบกันเหลือศูนย์ y กำลังห้านะครับศูนย์ y กำลังห้าตอบศูนย์ครับ โอเคนะมันลบกันแล้วหายหมดเลยนะครับ ต่อไปข้อเก้าครับ ข้อเก้า ข้อเก้าเอกนามคล้ายกันไหมเอกนามไม่คล้ายกันนะครับข้อเก้า x กำลังสี่อันหนึ่ง x กำลังหนึ่งไม่คล้าย ก็เขียนแบบนี้ได้เลยครับ เขียนติดกันมาบวกแบบนี้เลยนะ y กำลังสี่เนี่ยนะตัวนี้เราอาจจะเขียนลบเลยก็ได้นะครับพอมันเจอกันก็กลายเป็นลบอยู่ดีนะ อีกตัวหนึ่งเราอาจจะเขียนตัวนี้ครับ y แล้วก็ลบแล้วก็ลบเจ็ดเห็นไหมลบเจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับตัวนี้ เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบเลยแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นบวกเลยก็ได้ครับเขียนได้หลายแบบนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับข้อสิบครับ ข้อสิบเอกนามที่มันคล้ายกันครับผมนะ ข้อสิบเป็นเอกนามที่มันคล้ายกันนะครับก็คือลบสี่บวกสามก็ได้ลบหนึ่ง ถ้าเป็นลบหนึ่ง หนึ่งเราไม่เขียนอยู่แล้วนะครับก็เขียนแค่ตัวนี้พอ ลบกันลบสี่ลบสามได้ลบเจ็ดครับ tx กำลังสามนี่นะ นั้นแสดงว่าสรุปง่ายๆการบวกลบเอกนามเนี่ยต้องเป็นเอกนามที่มันคล้ายกันก่อนมันถึงจะเอาสัมประสิทธิ์มาดำเนินการกันต่อได้แต่ถ้าไม่คล้ายกันคุณก็เขียนสองตัวนั้นในรูปของบวกกันหรือว่าลบกันก็ได้ อยู่ที่โจทย์สั่งนะครับผมเรื่องนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการบวกลบจำนวนเต็มนะครับลบลบบวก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 ลบลบเนี่ยนะน่าจะคล่องกันมามากแล้วนะ ไปดูต่อข้อสองครับ ข้อสองใหญ่ครับมาดูเลย ข้อสองใหญ่ก็อยู่ในเรื่องของการบวกลบเอกนามครับ แต่เขาจะให้เราทำอะไรครับ แต่เขาจะให้เรา จงหาผลลัพธ์ก็คือหาคำตอบนั่นเอง ตัวนี้ครับเราอาจจะใช้การดึงตัวร่วมเข้ามาช่วยได้ครับ ข้อหนึ่ง มีอะไรเหมือนกันครับ ข้อหนึ่ง ครูเขียนแล้วนะเองเขียนโจทย์เสร็จเองเลยนี่ดึง x ออกมาเลย เหลืออะไรครับเหลือสิบห้า บวกเจอลบต่างกันเจอกันเป็นลบครับลบสิบสอง แล้วก็บวกสามได้ตัวนี้นี่คือข้อหนึ่ง นะครับครูไม่เขียนโจทย์นะเองดูจากโจทย์เอาเองแล้วกัน สิบห้าลบสิบสองเหลือสาม สามบวกสามเป็น หก เอ็กซ์ นี่คือคำตอบข้อหนึ่ง โอเคไหมดึงตัวร่วมให้ชัดเจนนะครับดึงเอกนามที่มันคล้ายกันออกไป ก็เสร็จครับข้อหนึ่งไปดูต่อข้อสองครับ ข้อสอง ข้อสองดึงอะไรออกครับดึง y ออกครับเขียน y ไว้รอ ตัวหน้าเป็นลบสี่ บวกเจอลบเป็นลบครับ ลบแปด บวกเจอลบเป็นลบครับแล้วก็ลบหก ลบสี่ลบแปดได้ลบสิบสี่ลบสิบสี่ ขอโทษลบสิบสองลบสิบสองเจอลบหกได้ลบสิบแปด ลบสิบแปด y แค่นี้เองก็จบ เห็นไหมคุณจะถ้าเครื่องหมายมันซ้อนกันแบบนี้นะ คุณจะเปลี่ยนให้มันเป็นลบเลยนะครับถ้ามันต่างกันถ้ามันเหมือนกัน ไม่มีข้อไหนเหมือนกันเลยตอนนี้แต่ถ้ามันเป็นลบแล้วก็ลบแบบนี้มันเหมือนกันมันจะกลายเป็นบวกครับเนาะ ดูดีๆนะครับตอนนี้ไปดูต่อข้อสามครับ ไปเร็วนิดนึง ข้อสามครับ ข้อสามเราดึงตัวอะไรออกได้ครับดึงตัว u ออกได้ครับ ก้อนหน้าเหลือลบสิบสอง บวกห้า บวกสิบสามครับตอนนี้ ลบสิบสองบวกห้าได้ลบเจ็ดนะครับ ลบเจ็ด บวกสิบสามได้หกครับ ได้หก u เห็นไหมได้ตัวนี้ไปดูต่อข้อสี่ครับ ข้อสี่ ข้อสี่เราดึงอะไรออกได้ครับ เราดึงดึง W กำลังสองออกได้ครับตัวหน้าเหลือลบเจ็ด บวกสามบวกสี่ ลบเจ็ดบวกสามบวกสี่เหลือศูนย์ครับศูนย์ W กำลังสองเขียนแค่ศูนย์ก็พอ นะผมก็สี่ก็เสร็จไปดูต่อครับ ข้อห้าครับเห็นไหมถ้าเราบวกลบจำนวนเต็มเร็วอ่ะมันมันจะเร็วมาก นะ ข้อนี้ดึงอะไรออกครับดึง เอกนามที่มันคล้ายกันออกครับ r กำลัง สอง s ครับดึงออกไปให้มันเหลือแค่สัมประสิทธิ์เหลือสิบเจ็ดบวกจะลบเป็นลบครับ ลบสองบวกจะลบเป็นลบครับลบสาม สิบเจ็ดลบสองลบสามเหลือสิบ สองครับผม r กำลัง สอง s เห็นไหมก็จบนะครับไปดูต่อครับข้อหก เร็วๆเลยเครื่องกำลังร้อนครับ ข้อหกครับ ข้อหกดึงอะไรออกครับ มีสี่ก้อนดึง x ออกครับเหลือสองบวกเจอลบเป็นลบ บวกเจอลบเป็นลบ แล้วก็บวกสาม สองลบสามลบสองบวกสามเหลือศูนย์ครับ เพราะว่าสามกับสามตัวนี้มันตัดกันสองกับสองตัวนี้มันหายกันเหลือศูนย์หมดเลย ตอบศูนย์ x ก็คือตอบศูนย์นั่นเองนะ ไปดูต่อครับข้อเจ็ดครับผม ข้อเจ็ด นะครับข้อเจ็ดดึงอะไรออกครับดึง x กำลังสองออกครับ เหลือสอง ลบนะในนี้ลบสามแล้วก็บวกหก เหลือเหลือห้าครับเหลือ ห้า x กำลังสอง ได้ตัวนี้นะครับไปดูต่อข้อแปดครับ ข้อแปด ข้อแปด ข้อแปดครับ ข้อแปดดึงอะไรออกครับ ดึง ดึงตัวนี้ออกดึง s กำลังสองครับ ดึง s กำลังสอง t กำลังสองออกก็น่าเหลืออะไรเอ่ยเหลือสิบ ลบ แปด ลบหนึ่ง บวกสิบสองอ่าเหลือ สิบสาม s กำลังสอง t กำลังสอง ตัวนี้ครับผมนะข้อแปด ยังไม่ยากมากครับเห็นไหมเราแค่ดึงเอกนามที่มันคล้ายกันออกแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันระวังเครื่องหมายดีๆบวกเจอลบตัวนี้ต่างกันจะได้เป็นลบครับ นะไปดูต่อครับอีกสักข้อสามใหญ่อีกสักข้อหนึ่งไป นะครับ ข้อสามใหญ่ครับ ไปดูข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่เนี่ยมันจะมีเคสอะไรครับเนี่ยมันจะมีเคสลบกับลบ ถ้ามันเหมือนกันแบบนี้มันจะกลายเป็นบวก นะเนี่ยเหมือนกันแบบนี้เครื่องหมายมันซ้อนกันอะถ้าต่างกันมันจะเป็นลบครับถ้าเหมือนกันมันจะเป็นบวก มาเริ่มครับข้อสาม ข้อหนึ่งย่อยครับ ผมไม่เขียนโจทย์นะ เดี๋ยวเองไปเขียนโจทย์เอาเองแล้วกันนะครับ มีอะไรเหมือนกันครับมี m กับ n เหมือนกันนะครับดึงมันออกมา ตัวหน้าเหลือสิบลบเก้าลบห้า สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง หนึ่งลบห้าเหลือลบสี่ m n จบ โอเคไหม ไปดูต่อข้อสองครับ ไปเร็วๆได้ครับ ข้อสอง ดึงอะไรออกครับข้อสองเนี่ย ดึง a กำลังสามออกครับเหลือหนึ่งครับ ลบเก้า ลบเจ็ด เห็นไหมระวังดีๆหน้าตัวนี้มีเลขหนึ่งอยู่ นะครับต้องเขียนไว้มันด้วยเนี่ยนะต้องเขียนไว้มันด้วย เหลือลบเท่าไหร่ครับ ลบสิบห้า a กำลังสามนี่ไงแต่ตัวนี้ โอเคไหมข้อสอง ไปดูต่อข้อสามครับลบนะ ข้อสาม ข้อสามดึงอะไรออกครับดึงเอกนำที่มันคล้ายกันออกก็คือดึง x y แล้วก็ z ออกก็หน้าเหลือลบสิบห้า ลบยี่สิบแล้วก็ลบสาม ได้ลบสามแปดครับ x y z จบ นะไปดูต่อข้อสี่ครับลบนะ ไปดูต่อข้อสี่ครับ ข้อสี่ดึงอะไรออกเอ่ย ดึง x y กำลังสองออกครับตัวหน้าเหลือสิบสอง ลบเจ็ดแล้วก็บวกสาม ไฮไลท์อยู่ตัวนี้ครับ ใช่ไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวนี้ นี่ไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวนี้ทำไมต้องเป็นบวกสามนี่ไงลบเจอลบกลายเป็นบวก สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า ห้าบวกสามเป็นแปดครับ คราวนี้ตอบแปด x y กำลังสอง ก็จบ นะครับไปดูต่อครับข้อห้า ข้อห้า ข้อห้าดึงอะไรออกครับ ข้อห้าดึง b ออกครับ ก้อนแรกเหลือลบหนึ่งบวกห้า บวกแปด เหลือ สิบสอง b ครับข้อนี้ นะครับโอเคนะบวกลบเอาเองนะครับไม่น่ายากนะครับ ไปดูต่อครับ ข้อหกครับผม ข้อหก ข้อหกดึง x กำลังห้าออกครับ ก้อนหน้าเหลือเจ็ดครับผม บวกสี่ครับแล้วก็ลบสาม เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามเหลือแปดครับ แปด x กำลังห้านี่ไงก็จบ โอเคไหมไปดูต่อข้อเจ็ดครับ ทำรัวๆได้เลยครับเนี่ยข้อเจ็ด ข้อเจ็ดดึงอะไรออกครับมีสี่ก้อนก็สี่ก้อนเถอะดึง y กำลังสองออกให้หมด ก้อนหน้าเหลือลบหกลบสี่ ลบไม่มีก็คือลบหนึ่งบวกหนึ่ง เจอกันเป็นบวกไม่มีก็เขียนเลขหนึ่งให้มันด้วยนะครับระวังโอเคป่ะ บวกลบกันครับได้อะไร ลบสิบอันนี้หายนะครับเหลือลบสิบครับผม ลบสิบ y กำลังสอง นะ ไปดูต่อครับข้อสุดท้ายของข้อนี้ครับ ข้อแปดครับ ข้อแปดมีอะไรเหมือนกันครับมีตั้งสี่ก้อนครับ มี a กำลังสอง b กำลังสามเหมือนกันครับ ก้อนหน้ามีสามลบเจอลบเป็นบวกบวกหกลบสิบสอง ลบเจอลบเป็นบวกครับบวกสิบห้า ก้อนนี้ได้สิบสองครับผม a กำลังสองแล้วก็ b กำลังสาม โอเคไหมได้ตัวนี้ก็จบครับเห็นไหมสองบรรทัดจบหมดเลย ทุกข้อเลยเนี่ยตั้งแต่ข้อสิบข้อสองใหญ่กับข้อสามใหญ่ก็เหมือนกัน นะครับ สองข้อจบนะครับอ่ะนะ เดี๋ยวอันนี้ไว้คลิปหนึ่งแล้วกันนะครับมันจะแยกตัวคิดครับอันนี้นะครับแยกพวกคิดนะครับ นะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ